เรื่องราวของชายไร้หน้าที่มีรูปร่างสูงเพรียว ในค่ำคืนหนึ่ง หญิงสาวซึ่งนอนอยู่บนที่นอนได้ตื่นผวาขึ้นมาด้วยความกระวนกระวายใจ และผ่านไปได้ไม่นานก็เอื้อมมือไปเปิดโคมไฟบนหัวเตียง เธอพยายามนึกให้ออกว่าอะไรกันที่ขโมยการนอนหลับอันแสนหวานของเธอไป แต่ไม่ทันจะคิดออกแม่หญิงสาวผมสีน้ำตาลเข้มคนนี้เธอได้เหวี่ยงขาลงจากเตียงและลุกขึ้นดูเวลาในโทรศัพท์มือถือถึงกับต้องร้องเสียงหลงเมื่อเห็นว่ามันเป็นเวลาเที่ยงคืนซึ่งเป็นชั่วโมงแม่มดนั่นก็หมายถึงช่วงเวลาที่ดึกมากๆเธอรู้ดีว่าต้องหลีกเลี่ยงการนอนหลับครั้งนี้เธอจึงออกจากห้องนอนไปที่ห้องครัวเพื่อดื่มกาแฟดีๆสักแก้ว ขณะที่เธอเดินผ่านประตูหน้าบ้านความเย็นได้แผ่กระจายคล้ายดั่งไฟกลายเป็นของเหลวเย็นเยือกลงกระดูกสันหลังของเธอ เธอบอกกับตัวเองว่าเป็นเพียงแค่ฤดูหนาวเท่านั้นจึงโฟกัสกลับมาที่เรื่องกาแฟของเธออีกครั้ง แต่ตอนรอน้ำเริ่มเดือดเปลี่ยนเป็นสีเข้มมันว่างพอที่จะทำให้จิตใจของเธอหลงทางบวกกับความหนาวเย็นค่อยๆเริ่มกลับมาและเธออดไม่ได้ที่จะเหลือบไปมองข้างหลังของเธอตรงประตูหน้าบ้าน มันยืนไร้เดียงสาอยู่ตรงนั้นพอดี และมันยังคงอยู่นิ่งปิดตายแบบนั้น แต่อันที่จริงเธอไม่เห็นอะไรผิดปกติพวกนั้นหรอกแล้วหันกลับไปมองที่แก้วกาแฟอีกครั้งเธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะลืมความรู้สึกเหล่านั้น จากนั้นเธอเตรียมจะกลับไปที่ห้องนอนพร้อมกับแก้วกาแฟร้อนๆในมือ ขณะที่จำเป็นต้องเดินผ่านประตูหน้าบ้านเธอจึงคิดตัดสินใจจะมองผ่านช่องตาแมวของประตูอย่างรวดเร็ว ที่จะทำอย่างนั้นก็เพราะว่ามันอาจจะช่วยให้จิตใจของเธอสงบลงได้การเริ่มเดินในแต่ละก้าวเดินไปที่ประตูความหนาวเย็นแย่ลงเรื่อยๆสถานการณ์นี้ช่างห่างไกลจากความปลอดภัยและความอบอุ่นของผ้าห่มในห้องนอนของเธอ เธอใช้มือเปล่าๆจับประตูโลหะเย็นๆและหายใจเข้าลึกๆก่อนจะนำสายตาไปที่ช่องมองลอดตาแมวของประตู ในตอนแรกเธอมองเห็นแต่เพียงความมืดมิด และดูเหมือนว่าเธอจะสับสนตัวเองเมื่อเธอกระพริบตาด้วยความประหลาดใจทำให้ความว่างเปล่าก็เริ่มละลายหายไป เธอหวังว่าจะไม่มีอะไรในสถานที่แห่งนั้นแต่กลับเป็นสิ่งที่เธอเดาล่วงหน้าแค่เพียงครั้งเดียวว่าเคยมีผู้ชายปริศนาคนหนึ่ง ที่มีแขนขายาวและหน้าอึดอัดอย่างไร้มนุษยธรรมโดยมันมีข้อต่อกระดูกขนาดใหญ่แต่แขนงออกไปเป็นหลายแขนไม่ต่างจากกิ่งก้านของต้นไม้ เจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ใส่ชุดคลุมด้วยสูทสีดำมันทำให้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้นสำหรับเธอ ในขณะสถานการณ์ที่ดีอยู่แล้วควรจะดียิ่งขึ้นไปเปรียบดังไอซิ่งบนเค้กมันสมคำเลื่องลือจริงๆเมื่อต้องเผชิญกับสิ่งที่ชั่วร้ายต่อหน้าต่อตาขนาดนี้ราวกับว่าจิตใจของเธอพร่าเลือนภาพที่น่ากลัวอีกทั้งยังตกตะลึงและยังคงเห็นความสยดสยองต่อไป เธอตัดสินใจผลักประตูออกไปโดยที่มือยังถือแก้วกาแฟร้อนๆทำให้ไหลไปลวกขาของเธอไหม้ผุพองเธอสะดุ้งถอยหลังและต้องพยายามคลานออกไปจากประตูเธอรู้ดีว่าสภาพจิตใจของเธอตอนนี้เริ่มจะไม่ตลกซะแล้วเพราะในขณะที่เธอกำลังเดินออกไปจากประตูอย่างช้าๆมองผ่านรอยแตกมืดๆของประตูเธอเห็นครั้งแรกเป็นงูรอบๆและแน่นอนสัญชาตญาณการหลบหนีของเธอทำให้รู้สึกไม่อยากหันหลังให้ประตูเธอต้องการหนีจะเอาตัวรอดแต่ประตูได้กระแทกปิดเพื่อเอาชนะเธอจากการหลบหนี ขณะที่เธอพยายามกลับเข้าไปในห้องนอนเธอจมลึกลงไปรู้สึกได้ถึงการถูกกักขังที่ไหนสักแห่งแต่เธอต้องหนีออกจากประตูนี้ให้ได้พอเดินหนีไปได้ครึ่งทางของโถงทางเดินก็ได้ยินเสียงประตูที่ล็อกไว้มันค่อยๆเปิดออกเธอกรีดร้องลั่นสนั่นและร่างของเธอซึ่งถูกถลายทะลุเข้าไปในกำแพง ทำให้คางของเธอแตกไปพร้อมกับอาการของเธอต้องตกตะลึง หลังจากนั้นก็มีแต่เพียงความมืดมิดที่บดบังอยู่เท่านั้น นิโคล นิโคล นี่คือน้ำเสียงที่ฟังอบอุ่นของผู้ชายคนหนึ่งเขาพยายามดึงเธอให้หลุดออกจากภวังค์เมื่อเธอตื่นลืมตาขึ้นมาแล้วได้หันหน้าไปมองก็พบว่า มีหมออีกคนหนึ่งที่ดูแลน้องสาวของเธอเธอได้แต่พยักหน้าไม่แน่ใจว่าควรจะพูดอะไรก่อนหรือแม้จะพูดอะไรออกมาก็แทบจะพูดไม่มีเสียง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันได้เริ่มตรงที่ เช้าวันนั้นเธอได้รับโทรศัพท์สายด่วนจากทางโรงพยาบาล โดยบอกว่าลินเซน้องสาวของเธออยู่ที่นั่นก่อนที่พวกเขาจะให้พบกับน้องสาวของเธอก็ได้ดึงตัวของเธอออกไปก่อนและยืนยันว่าพวกเขาจะคุยกับเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองและการทำร้ายตัวเองซึ่งมันก็ทำให้นิโคลรู้สึกจิตใจปั่นป่วนไม่ปกติและเธอเองก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่พวกนั้นพูดจนกระทั่งเธอได้เห็นลินเซด้วยตาของเธอเองน้องสาวคนเล็กของเธอมีผ้าพันแผลพันรอบศีรษะโดนปิดหูทั้งสองข้างและดวงตาทั้งคู่หมอได้บอกอีกว่ามันคือการรักษาดวงตาที่บอดแล้วไม่ให้เหือดแห้งเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากบาดแผลที่ลินเซทำกับหูตัวเองหมอจึงเดาได้ว่าอาจจะเป็นเธอหรือคนอื่นก็ได้ที่พยายามเอาดินสอยัดเข้าไปเพื่อปิดกั้นหลีกหนีต่อต้านจากอะไรบางอย่างซึ่งมีแผลไหม้ตามร่างกายและแขนขาของเธอ จึงสันนิษฐานจากสิ่งที่เพื่อนบ้านเห็นว่าตรงทางเข้าอพาร์ตเมนต์ของเธอมีร่องรอยของกาแฟที่พื้นซึ่งเกิดจากการลื่นไถลไปทั่ว ขณะที่นิโคลกำลังจะเดินไปที่ห้องพยาบาลของน้องสาวเธอเป็นครั้งแรกเธอคิดว่าเธอแอบสังเกตเห็นมีร่างเงาดำมืดๆของผู้ชายปริศนาคนหนึ่งยืนอยู่ในหน้าต่างห้องของน้องสาวเธอเธอรู้ได้ทันทีว่าเป็นไปไม่ได้ที่ห้องน้องสาวของเธอจะอยู่ชั้นที่สามของโรงพยาบาล เรื่องราวทั้งหมดจากผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม ถ้าหากใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่อง Film Yupp ด้วยนะครับและพบกันใหม่สวัสดีครับ